งานเข้าเลยพี่น้อง โช้คซึม สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เมื่อคืนมาถึงตอน 4 ทุ่ม นะฮะได้พักผ่อนไปคืนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นอนอยู่ที่โรงแรม B2 พิษณุโลกนะครับถือว่า โอเคเลยราคาไม่แพงแล้วก็ห้องสะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ออกเดินทางไป หาอะไรทานก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ น้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับ ไปที่ แพขนานยนต์นะเพื่อข้ามไปที่ หมู่บ้านปากนายนะครับ จังหวัดน่านนะครับ ตอนนี้ไปประมาณระยะทางประมาณ 200 กิโล นะไปเรื่อยๆ เหมือนเดิม มาช่วงนี้อากาศดีนะครับ เย็นสบายๆ นี่เมื่อคืน 14 องศา เช้านี้ประมาณสัก 20 องศา นะหลังปีใหม่ถือว่าได้มาขับรถเล่นสบายเลยพักผ่อนชิลๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มีอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายไปให้ชมบรรยากาศนะครับเพื่อนๆ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ร้านข้าวแกงริมน้ำบายเจ๊ตา อร่อย เป็นสไตล์แบบข้าวแกงบ้านๆนะอยู่ริมแม่น้ำน่านเลย มาดูบรรยากาศแม่น้ำน่าน อิ่มแล้วเดี๋ยวไปกันต่อทีนี้ น่าจะไปหามิสเตอร์ DIY ก่อนแล้วก็เติมน้ำมันเติมกาแฟก่อนแล้วก็เดินทางกันยาวเลย
หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อมาแวะเติมน้ำมันเติมกาแฟกัน หลังจากนั้นก็เดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์ นะโดยเส้นทางที่เราใช้เนี่ยนะเป็นเส้นทางหลวงหมายเลข 11 ถนนดีมากๆเลยครับแล้วก็บรรยากาศสองข้างทางก็มีทั้งทุ่งนาและพบบรรยากาศภูเขาสวยๆ แล้วก็อากาศด้วยความที่อากาศวันนี้เนี่ยค่อนข้างเย็นสบายครับถึงมีแดดแต่ว่าไม่ได้ร้อนจัด เราก็เดินทางกันไปเรื่อยจนถึงทางแยกครับมุ่งหน้าสู่อำเภอน้ำปาด เราจะใช้เส้นทางหมายเลข 1246 และสำหรับเส้นทางเส้นนี้ก็เป็นหนึ่งเส้นทางที่สวยงาม ลัดเลาะไปตามแนวภูเขาบรรยากาศร่มรื่น ได้พอเล่นโค้งให้หายง่วงนอนกันไปบ้างนะครับเพื่อนๆ ขับขี่มาสักพักหนึ่งก็เข้าใกล้เขตปากนายเต็มทีแล้ว
เอาละครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับ แพ ข้ามเขื่อนสิริกิติ์นะครับ ตรงบริเวณบ้านปากนาย นะครับ วันหนึ่งรถขึ้นมาต้องขยับรถก่อน ถามพี่เขาแล้วครับเขาบอกว่าใช้เวลาในการ ข้ามแพเนี่ยประมาณสัก20 นาที
แล้วก็สำหรับแพขนานยนต์บ้านปากนายนะก็เป็นเส้นทางข้ามแพที่ชาวบ้านใช้เป็นประจำครับช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางได้เยอะเลยนะครับ ใช้เวลาในการข้ามจากปากนายสู่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านแค่ 20 นาทีเองครับ
ข้ามแพเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวจากนี้ก็เดินทางกันต่อไป อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ระยะทางประมาณ57กิโลนะฮะประมาณชั่วโมงครึ่งแต่คงจะแวะหาอะไรทานก่อนแล้วค่อยขึ้นไปข้างบนทีเดียว นะวันนี้แดดเปรี้ยงเลยแต่ว่าไม่ร้อนลมเย็นสบายๆไปพวกเราไปกันต่อไป เอาละลงทะเบียนเรียบร้อย นะเสียค่าใช้จ่าย70 บาท นะครับ พี่เจ้าหน้าที่บอกว่า แอร์เย็นมากวันนี้ ลองไปดูกันอีกทีแล้วดอกพญาเสือโคร่งมีไหมพี่ช่วงนี้
พญาเสือโคร่งน่าจะยังหลงเหลืออยู่ก็เป็นบริเวณตรง
อ๋อโซนริมถนนใช่ไหม อ๋อโอเคขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวไปกางเต็นท์กัน ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เจ้าหน้าที่บอกว่า เลือกลานได้เลย ถ้าไปท้ายลานก็รถไปจอดใกล้ได้ ลาน2จะเป็นพระอาทิตย์ตก ลาน3พระอาทิตย์ขึ้น ไป ไปที่เดิม ปึ๊บบาปึ๊บบาปึ๊บบา ไป โอ้โหชันกันนะเนี่ย ตอนนี้อยู่ <coughs> ที่ลานกลางเต็นท์นะดอยแม่จอก อุทยานแห่งชาติขุนสถานจังหวัดน่านนะ โหอากาศหนาวมากตอนนี้12องศาโคตรหนาวเลย จะอยู่หรือเปล่าไม่รู้เต็นท์ ที่บอกว่าอาจจะไม่มีทะเลหมอกนะเพราะว่ามันไม่มีความชื้น น่าจะเป็นแบบหมอกลอยๆหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้บรรยากาศอยู่บน อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ ตอนนี้ตอนเช้านี้ประมาณ10องศา แต่เมื่อคืน เห็นพี่จันทร์ข่าวน่าจะประมาณ8องศา หนาวมาก และที่สำคัญ เต็นท์เรากลางแบบ ตัวหลังคาเต็นท์มันห่างจากพื้นเยอะครับลมมันเข้า
ตี 2นี่ต้องมา ตอกสมอบกเพื่อเอา ตัวขอบเต็นท์ที่มันต่ำลงนะพี่เต็นท์ข้างๆบอกว่าได้ยินเสียงคนตอกสมอบกตอนตี 2แล้วเราก็โอ้โหเป็นเราเอง หนาวเกินนะหนาวมากเมื่อคืนลม ดีบรรยากาศชิวๆสบายๆเช้านี้ก็เดี๋ยวดริปกาแฟกินกัน แล้วก็ออกจากสายๆเก็บเต็นท์ค่อยๆน้องหนิงน้องแกละเข้าไปที่เมืองแพร่นะบรรยากาศยามเช้าดีมากเลยอากาศสดชื่นมากถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีนะ กินกาแฟกันเพื่อน งานเข้าเลยพี่น้อง โช้คซึม งวดก่อนตอนทำช่างก็บอกว่ามันมีโช้คแกนโช้คเป็นรอยนะมีโอกาสที่มันจะซึมได้นะแต่ซึมขนาดนี้น่าจะพอไปไหวอยู่ แค่อย่าให้น้ำมันโช้คไหลลงไปที่ปั๊มเบรกก็พอลองแก้ไขดูก่อนวันก่อนเพิ่งดูช่องไว้มีอินโฟเขาแนะนำวิธีแก้ไข วันนั้นของพี่ชายมอนเตอร์ใช้กับพี่ผู้ชายพวาใช้ ผ้าอนามัยนะอันนี้คือมันแตกเยอะอันนี้ของเราแค่ ทิชชู่ก็น่าจะพอ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อน ไม่รู้จะเป็นยังไงน่าจะได้อยู่ แค่ป้องกันไม่ให้ตัวน้ำมันเบรกไหลลงไปที่ปั๊มเบรก ไม่งั้นเดี๋ยว กลัวจะมีปัญหาที่หลัง ไป แก้ไขไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์อาบน้ำเตรียมตัวเดินทาง ถึงที่พักแล้วนะเพื่อนๆเรือนเขตตะวันเนาะ เงียบๆนะ อยู่ ย่านเมืองเก่าชุมชนเมืองเดิมของจังหวัดแพร่นะ เดี๋ยวไปเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวบ่ายนี้ค่อย ไปเดินถ่ายรูปกัน โอเคได้ห้องมาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปที่พักกันนะครับ ห้อง215นะฮะชั้น2นะครับ โหนี่อยู่ในชุมชนเลยนะ บ้านเก่า ถึงแล้วชั้น2ลองไปดูสภาพเป็นยังไงนะ215
เข้าประตูแล้วก็ใช้กัน ก็ ใหญ่ดี ราคา ถือว่าพอพักได้นะครับ ราคาประมาณ500นะ อาจจะดูเก่าไปนะ แต่รุ่นนี้ ถ้าไม่เย็นคือร้อนเลยแต่ถ้าเกิดเย็นนี่แม่ง เย็นจัด ห้องน้ำพอได้ที่นอนก็ พอได้อยู่ เอาละเดี๋ยว ของก็มาเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เสิร์ชข้อมูลเมืองแพร่ดูว่ามีที่ไหนน่าเที่ยวน่าสนใจบ้าง ตามไปดูกันนะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนๆ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว สดชื่นเมื่อเช้าอาบน้ำแบบ หนาวจัด โอ้อาบ ไล่ตั้งแต่ตะตุ่มขึ้นเข่าขึ้นขากว่าจะถึงตัวโอ้โหหนาวมาก ไม่ได้อาบแบบน้ำอุ่นสบายสดชื่นเลยถือว่าโรงแรมโอเคนะครับ ราคาประมาณ400กับ500 บาท1คืนอยู่ย่าน ไม่ใจกลางเมืองซะทีเดียวแต่ก็เดินทางสะดวกนะครับ โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้สอบถามทาง คนพื้นที่ละเขาบอกว่าจะมีกาดกองเก่าที่จะขายช่วงประมาณสัก4 โมงเย็นเป็นตลาดช่วงเย็น นะเผื่อไปเดินดูหาอะไรทานกันเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปขับรถเล่นถ่ายรูปกัน โอเคไปจุดแรกเดี๋ยวลองไปวนดูแถวกาดพระนอนอากาศ กองเก่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปวนหาที่ถ่ายรูปกันนะครับเพื่อนๆ รีบข้างไปแล้วเขายังชั่วหน่อย นี่ฮะ โอ้โห ถูกไหมเนี่ย ก็วนซ้ายป่ะ บ้านเก่าๆเยอะมากเลยนะเมืองแพร่เนี่ยนะที่เที่ยวก็ ยังไม่แน่ใจมีที่ไหนบ้างแต่ดูบ้านแบบเก่าๆสวยมากเลยนะ เหมือนแบบเขาเรียกนะ เจ้าราชินีกูลฝ่ายเหนือเหมือนในหนังอะประมาณ ชมบรรยากาศบ้านเมืองนะครับ
ในเมืองอยู่ข้างในนี่
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดซูตรงเมืองเก่าก็คือจะเป็นโซนฝั่งข้างในนี้
ใช่
อ๋อนี่ไอ้ตรงนู้นก็เป็นแนวกำแพงเหมือนกันครับ
ใช่รอบเลย
อ๋อ แล้วก็เลาะฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำยม
ใช่
อ๋อแล้วไอ้ประตูเมืองก็คือข้างหน้าฝั่งนู้น
อยู่ด้านนี้ มันมีหลายประตูแล้วครับนะสมัยก่อนนะใช่ไหมเขาก็ทำเป็นคันกั้นกล้าศึกนะ
อ๋อ
แต่ภาษาเมืองก็เรียกว่าเมฆ
เขาเรียกอะไรนะ
เมฆเมฆ
เมฆ
เมฆ เป็นแนวกั้น
อัน
ยาว
ยาวไปทางนู้นนะครับ
ครับล้อมรอบเลยครับล้อมรอบ
อ๋อตอนแรกขับรถมาเอ๊ะมันเหมือนเป็นเราก็ดูเหมือนเป็นแนวกำแพงแต่เราก็ไม่ชัวร์เลยถามคนพื้นที่ดีกว่า
ใช่ใช่ แนวกำแพง
โอ้โหนานแล้วนะหลายร้อยปีแล้วเนาะ
ใช่สมัยก่อนแล้วเนาะเขากั้นอย่างนี้แหละ
อืม
เหล็กก็คงหายากเนี่ยเอาดินมา
อ๋อดินมา
ทำเป็นกำแพง
ขุด อืมแล้วนี่
แต่ละเมืองแต่ละเมืองเมื่อก่อนมันเป็นอิสระกันใช่ไหมมัน
อืม
ปกครองกัน
อ่า
ตนเองไงต่างคนต่างปกครองกันอ่ะนะ
อ่าฮะ
แพร่ลำปางเชียงใหม่ตรงนี้เขาก็ปกครองของเขาเอง
อืม
กว่ามันจะรวมมาเป็น ประเทศไทยโอ้ประวัติศาสตร์ยาวนาน
อ๋อ ใช่ฮะแล้วนี่ลุงไปไหนเนะครับ
อ๋อนี่ตลาดเนี่ยครับ
อ๋อเขาขายกี่โมงครับ
เนี่ยเริ่มประมาณ4 โมงก็เริ่ม
อ๋อของกินเยอะไหม
เยอะอยู่ลองเดินดู
โอเคเดี๋ยวว่าเย็นๆเดี๋ยวค่อยมาเดินเล่นยาวไปเลยเหรอพี่
ยาว ครับยาวเลย
โอเคได้ครับขอบคุณครับ
กลับมาอย่างไหนเรื่องครับ
กรุงเทพครับแต่เมื่อคืนไปพักที่ ดอยขุนสถานมา
โอ้หนาวดิ
หนาวมากโอ้โหหนาวแบบช่วงนี้อากาศเย็นมากเลยครับ
ตัวเดียวว่าเลขตัวเดียวไหม
ตัวเดียวครับตัวเดียวหนาวมากนอนเต็นท์ด้วยโอ้
ยอดเลยมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปนะ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ขอบคุณครับคุณครับ
เป็นแนวกำแพงเพื่อนๆแนวกำแพงจริงด้วย เดี๋ยวค่อยขับรถเล่นกันก่อนเพราะว่าตลาดยังไม่เปิด เมืองแพร่นี่เป็นเมืองที่ ค่อนข้างรักษา บ้านเรือนสถานที่ได้ดีนะเดี๋ยวจะผ่านโซนนี้เมื่อกี้ขับรถผ่านมาสวยมากเลย มีบ้านเก่าๆนั่นน่ะ แล้วนะ
แล้วก็สำหรับประวัติเมืองแพร่นะครับ เป็นเมืองที่สงบตั้งติดริมแม่น้ำยม เป็นเมืองอิสระที่ปกครองตนเอง มีวัฒนธรรมผสมผสานแบบล้านนาและสถาปัตยกรรมที่ลงตัวมากๆเลยนะครับ จนในถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ถูกผนวกเข้ากับอาณาจักรสยาม แต่เมืองแพร่เองก็ยังคงกลิ่นไอความเป็นวัฒนธรรมที่เป็นแบบฉบับของตนเอง ยังมีร่องรอยสถาปัตยกรรมบ้านเรือนแบบเก่าๆ ให้นักท่องเที่ยวอย่างเราได้ไปเที่ยวชม ได้ไปสัมผัสบรรยากาศ เหมือน 40-50 ปีที่แล้ว เป็นเมืองที่เงียบสงบ และมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แวะมาเที่ยวเมืองแพร่กันได้นะครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันเดินทางกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่ง เก็บของสัมภาระเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ นะเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวคงจะไปหากาแฟทานนะที่คาเฟ่ที่จังหวัดแพร่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเมื่อวานสอบถามกับน้อง เชียร์เบียร์ที่ร้านมะลิร้อยบาร์นะครับว่าที่แพร่เนี่ยมีร้านข้าวซอยไหนน่าทานบ้างนะครับน้องก็แนะนำมานะครับเป็น ร้านเจ๊เล็กร้านเจ๊เล็กซึ่งร้านเจ๊เล็กมี2สาขาน้องแนะนำให้ไปกินที่สาขาน้ำคือนะฮะเดี๋ยวคงไป ตามรอยหมุดของน้องก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ค่อยๆล่องกลับกรุงเทพไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ
แล้วใครเป็นคนทำข้าวซอยพี่หรือว่าคุณแม่
ผมทำหมดแล้วพี่
อ๋อพี่ทำหมดเลย
แม่มาช่วย
อ๋อ
ผมเป็นหนึ่ง ในผู้แข่งขัน The Spoon
ร้านนี้นะฮะ ผู้แข่งขัน The Spoon ช้อนทองคำปี 2025 นะครับ บรรยากาศชิลๆมาก ข้าวซอยเจ๊เล็กนะครับ ถนนน้ำคือ โอ้จัดจ้านมากคนอร่อยมาตามกันได้นะครับ บรรยากาศสบายๆชิลๆเจ้าของร้านพูดจาน่ารักนะครับ เจ้าของร้านบอกว่าคนแพร่ เป็นคนน่ารักพูดคุยกันสนุกสนานครับ เสน่ห์ของเมืองแพร่อย่างหนึ่งนะครับ ข้าวซอยเนื้อครับ นุ่มมาก เด็ดมากเลย เมื่อกี้สั่งข้าวซอยไก่ชามหนึ่ง ใหม่มาแล้วลองข้าวซอยเนื้อด้วยโอ้โห เนื้อเปื่อยครับ ดีมาก เด็ดมาก ไป กินเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่งตัว เดินทางกันต่อ 500 กว่ากิโลไปเรื่อยๆแดดเปรี้ยงเลยเหมือนอุณหภูมินี่น่าจะอุ่นขึ้นหรือเปล่านะครับ ไปเรื่อยๆนะพวกเราไป เดินทางกันต่ออีก500 กิโลเมตรมุ่งสู่กรุงเทพบ้านเราแล้วเจอกันใน EP ต่อไปนะครับ